โพสต์ไง เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พัดก็อยู่ แถวแยกลิขิตชีวันนะคะ พัดจะพามาดูบ้านนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยมาอัปเดตโครงการเนาะ ตอนนี้ก็จะสร้างตรงนี้เป็นจำนวนสี่หลังนะคะ นี่ค่ะ
Wow.
เดี๋ยวแบบบ้านจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะ ห่างจากถนนใหญ่เนี่ยนิดเดียวเองนะคะ โอเค เดี๋ยวตามไปดูแบบบ้านกันเลยค่ะ
เอ้าพัด
อ้าว เอาพี่ตาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แบบเพิ่งมาเจอแปลงที่ดินสวยๆที่อยู่ตรงแยกหนองจ๊อมตรงสันทรายตรงนี้เอง
อ๋อ
ใช่
ค่ะคุณพี่
คือได้ข่าวว่าเขากำลังจะสร้างบ้านตรงนี้ซึ่งแบบเนี่ยตรงที่ล็อกที่เราเนี่ยยืนอยู่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ที่มันว่างประมาณสองล็อกสุดท้าย
ค่ะ โอ้โห
เออ พี่ก็เลยว่า เออ น่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ แล้วเจอเราพอดีเลย อันนี้มาแนะนำท่านผู้ชมก่อนเร็ว
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีกรอบนึงค่ะ
ก็อยู่กับพัดนะคะ แล้วก็พี่ตาลค่ะ
วันนี้เราก็
ค่ะ
มาที่ดินนะคะ ตรงแยกหนองจ๊อมตรงนี้ ซึ่งเขาอ่ะจะมีโปรเจกต์ในการสร้างบ้าน
ค่ะ
ในพื้นที่ที่แบบโห สี่สิบห้า ตารางวาเลยใช่ไหม
ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยได้ยินมาคร่าวๆว่า ร้อยสิบ กว่าตารางวาเลย จอดรถได้สองเออ
ตารางเมตรเนาะใช่ใช่
ตารางเมตร จอดรถได้สองคัน
<laughs> ค่ะ โอ้โห
สามนอนสามน้ำ เลิศเวอร์
สามนอนสองน้ำเนาะเลิศมากค่ะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เหมือนได้ยินมาอีกว่าถ้าเกิดแบบว่า เอ่อ ท่านใดสนใจที่จะแบบว่า
ค่ะ
เอ่อ อยากมามีส่วนร่วมในการเป็นจับจองที่ดินตรงเนี้ยของเราเนี่ย
อืม
สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการออกแบบตัวบ้านที่กำลังจะขึ้นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ว้าว
Wow.
ใช่ ซึ่งแบบมันน่าสนใจมาก
ราคาเป็นยังไงคะพี่
ราคาเหรอ ได้ยินแว่วๆว่าน่าจะไม่เกินเท่าไหร่นะน้องพัด
สองล้านสองหรือเปล่าคะ
สองล้านสอง สองล้านสอง
ยังไม่พอนะคุณพี่
จริงเหรอ ตอนแรกพี่คิดว่าถ้าเกิดเราออกแบบบ้านเองน่าจะประมาณสองห้า
คือ เนาะ
สองห้า สองสี่
แล้วทำเลแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยจากเนี่ยไปแยกรวมโชคนะคะพี่ตาเนี่ยเดินทางเพียงแค่สามกิโลเท่านั้นนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ไม่ไกลเลย
ใช้เวลาห้านาทีค่ะถ้าซิ่ง่ซิ่งหน่อยเนี่ยสี่นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ใช ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตรงนี้ทำเลก็ดีนะคะ
<laughs>
คือพื้นที่
ค่ะ
เอ่อ สภาพแวดล้อมเนี่ยก็โอเค
จ้ะ
ข้างหน้าเราจะเห็นเป็นวิวภูเขาเลย ดอยสุเทพ
เนาะก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถทัก น้องพัดและก็พี่ตาลได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสิทธิพิเศษในการที่จะร่วมออกแบบบ้านครั้งนี้เนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
ค่ะแล้วก็
เนาะ Exclusive เลย
ว่างแค่สองแปลงเท่านั้นนะคะ
ใช่
ตอนนี้
ค่ะ
นี่นะคะจะเป็นล็อกล็อกหัวมุมล็อกที่หนึ่ง สามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ แล้วก็ที่พัดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งล็อกค่ะ เนื้อที่เนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้าตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบตารางเมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยค่ะ ห้องน้ำก็จะแยกโซนแห้งโซนเปียกให้ลูกค้าด้วยค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล็อกที่สองก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ถนนซอยกว้างค่ะ เห็นวิวภูเขาด้วย ตอนนี้นะคะที่เห็นว่าเสาขึ้นแล้วตรงตรงนี้มีลูกค้าจองแล้วค่ะ เช็ควงเงินเนาะแล้วก็วางเงินจองเรียบร้อยค่ะ พิเศษยังไงสำหรับบ้านสี่แปลงที่กำลังจะขึ้นตรงนี้นะคะ ก็ในความพิเศษก็คือลูกค้าสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการออกแบบบ้านของตัวเองได้ ได้ในสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะ มีส่วนร่วมในการออกแบบบ้านหลังนี้ ในราคาเพียงสองล้านสองแสนเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ แต่เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัท เขากำหนดไว้บางอย่างนะคะ เป็นในส่วนของเรื่องงบประมาณและตารางเมตรนะคะ ก็ต้องมาคุยกันเนาะ ในเรื่องของทำเลที่ใกล้เมืองมากๆสำหรับสี่แปลงที่น้องพัดพามาดูในวันนี้ ราคาเพียงสองล้านสองแสนเท่านั้นนะคะ หลังคานี่จะเป็นทรงปั้นหยาค่ะ ทีมงานของเรานะคะก็จะดูแลในเรื่องของยื่นแบบใบอนุญาตก่อสร้างนะคะ แล้วก็ยื่นเข้าแบงก์ขอสินเชื่อจนถึงวันโอนเลยค่ะ ช่วยให้ลูกค้ามีบ้านได้ง่ายๆ ยินดีให้บริการค่ะ
เดี๋ยวไว้ยังไงครั้งหน้าถ้าเกิดเราไปเจอที่ไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวไว้เราค่อยมาทักหากันใหม่
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ กด subscribe และกดกระดิ่ง
ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด สี่ สอง แปด เก้า ค่ะ